ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily DRIVE วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงนั่นคือ Audi R8 ปี 2026 แค่ชื่อก็กระตุ้นความตื่นเต้นแล้ว แต่สิ่งที่ Audi ทำในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรับปรุงใหม่ มันคือการเปลี่ยนแปลงก้าวกระโดดสู่อนาคตของซูเปอร์คาร์ที่ ซึ่งสมรรถนะอันดิบเถื่อนผสานกับนวัตกรรมล้ำสมัย R8 เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลมา โดยตลอดทั้งพละกำลังและความสง่างามความดุดันที่เน้นการขับขี่ ในสนามแข่งและการขับขี่ในชีวิตประจำวันแต่รุ่นปี 2026 หลัก มันกำลังเขียนกฎเกณฑ์ใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้เห็น Audi R8 ปี 2026 ก็ดูราวกับถูกแกะสลักด้วยแรงลม โดยตรงภาษาการออกแบบใหม่นี้เฉียบคมโฉบเฉี่ยว และได้รับการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้นท่าทางที่ดุดันสปอตลิเตอร์หน้าต่ำลงไฟหน้าเลดเมทริกซ์โฉบเฉี่ยว และช่องดักอากาศด้านข้างขนาดใหญ่ล้วนสื่อถึงสิ่งเดียวกันนั่นคือความเร็วที่เปี่ยมไปด้วยเป้าหมาย วิศวกรของ Audi ไม่เพียงแต่ต้องการทำให้มันสวยงามเท่านั้น แต่ยังต้องการพวกเขาต้องการทำให้มันใช้งานได้จริง และทุกส่วนโค้งของรถคันนี้ล้วนมีส่วนสำคัญต่อสมรรถนะ ภายใต้ฝากระโปรงรถนี่คือจุดที่น่าสนใจอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ V10 แบบดูดอากาศเข้าตามธรรมชาติ อันเป็นตำนาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ R8 มาหลายปีอาจกำลังจะยุติการผลิตในที่สุด Audi กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อันโดดเด่น ด้วยระบบส่งกำลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ใช่คุณได้ยินไม่ผิด R8 ปี 2026 อาจเป็นซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าล้วนคันแรกของ Audi รายงานระบุว่ามันจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่หรือแม้กระทั่ง 3 มอเตอร์ ให้กำลังที่มากกว่า 1,000 แรงม้า ได้อย่างง่ายดายแรงบิดทันทีการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ และอัตราเร่งที่เร้าใจเรากำลังพูดถึงอัตราเร่ง 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงที่เป็นไปได้ที่ต่ำกว่า 2.5 วินาที นั่นแหละคือขีดจำกัดของไฮเปอร์คาร์ แต่นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ R8 Generation ถัดไปนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก Audi ไม่ได้แค่สร้างมันให้เป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นแต่พวกเขากำลังทำให้มันมีความเร้าใจด้วยผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์หลายคนกังวลว่าระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าจะทำลายจิตวิญญาณของ R8 แต่วิศวกรของ Audi กำลังพัฒนาระบบสร้างเสียงสังเคราะห์และระบบตอบสนองแบบไดนามิกที่จำลองความรู้สึกของเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิม คุณจะสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนการเปลี่ยนเกียร์และแม้กระทั่งเสียงอันเร้าใจที่ทำให้การขับขี่รถซูเปอร์คาร์น่าตื่นเต้นนี่คือการผสมผสานระหว่าง เทคโนโลยีและอารมณ์ความรู้สึกและ Audi ต้องการให้ผู้ขับขี่รู้สึกเชื่อมต่อถึงกันไม่ใช่ตัดขาดจากโลกภายนอก ภายใน Audi R8 ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนห้องนักบินที่ดึงมาจากอนาคตแผงหน้าปัดแบบมินิมอลเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด พร้อมจอแสดงผล OLED แบบพาโนรามาที่โอบล้อมผู้ขับขี่พวงมาลัยได้รับการออกแบบใหม่ ให้กระทัดรัด และใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้นให้คุณควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส Audi Virtual Cockpit 3.0 นำเสนอ ข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ระบบนำทาง และแม้แต่ภาพซ้อนทับแบบ Augmented Reality วัสดุภายในหลัก ลองนึกถึงคาร์บอนไฟเบอร์ Alcantara และหนังเทียมจากแหล่งผลิตที่ยั่งยืนมันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์ ทางเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ปรารถนาความแม่นยำและความหรูหราในระดับเดียวกัน ในด้านการควบคุม Audi กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ด้วยชุดแบตเตอรี่ที่ติดตั้งต่ำทำให้จุดศูนย์ถ่วงมีความสมดุลอย่างเหลือเชื่อทำให้ R8 มีความสามารถในการเข้าโค้งได้อย่างเฉียบคม ระบบขับเคลื่อน4ล้อควอโทรทำงานรวมกับระบบกระจายแรงบิดไฟฟ้าซึ่งหมายความ